เอาละครับนักเรียนเรามาดูที่ สาระต่อไปนะครับ สมบัติของรากนะครับนักเรียนสมบัติของรากเนาะที่คุณครูปาล์มอยากให้หนูได้ เรียนรู้ไว้สักเล็กน้อยนะครับ เอ่อเริ่มต้นที่สมบัติการสลับที่นะครับสลับที่การบวกนะครับนักเรียนสลับที่การบวกเนาะนะครับก็คือ นะครับ root a บวก root b เท่ากับ root b บวก root a นั่นเองนะครับจะได้ค่าเท่าเดิมนะครับการเปลี่ยนหมู่การบวกก็เช่นเดียวกันนะครับจะได้ค่าเท่าเดิม นะครับการสลับที่การคูณก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนตัวไหนอยู่ก่อนคูณกันก็จะได้ค่าเท่าเดิมนะครับเปลี่ยนหมู่การคูณก็เช่นเดียวกันนะครับกรุ๊ปแรกนะครับหรือย้ายไปกรุ๊ปสองนะครับก็จะได้ค่าเท่ากันเหมือนเดิมนะครับถ้าหนูลองแทนด้วยจำนวนใดๆนะครับ และสุดท้ายนะครับสมบัติการแจกแจงนะครับคุณครูอยากให้หนูเน้นสมบัติข้อนี้เป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการคำนวณนะครับรากที่สองรากที่สาม นะครับ อ่าและต่อไปนะครับเป็นวิธีการนะครับวิธีการ คำนวณนะครับเบื้องต้นนะครับการบวก นะครับ และการลบนะครับหรือเราจะเรียกว่าผลบวกและผลต่างของกรณนะครับกรณก็คือรากนะครับเรียกชื่อเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับกรณที่สองกรณที่สามนะครับหรือรากที่สองรากที่สามเนาะถ้าเป็นกรณีนี้นะครับเราจะพิจารณาที่อันดับเดียวกันนะครับอันดับเท่ากันนะครับและมีจำนวนที่อยู่ภายใน เครื่องหมายกรณนะครับหรือเครื่องหมายรากเนาะ เท่ากันนะครับเราจึงนำมาบวกลบกันได้เลยนะครับถ้าเป็นผลคูณและผลหารล่ะนะครับเราจะมีนะครับมีอยู่สองข้อด้วยกันนะครับเราสังเกตข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนราก ที่ n ของ a คูณกับรากที่ n ของ b นะครับ ตัวนี้นะครับรากที่ n หมายถึงจะเป็นรากที่เท่าใดก็ได้ไม่จำเป็นแค่ รากที่สองและรากที่สามเท่านั้นนะครับเราจึงจับ เข้ามาคูณรวมกันได้นะครับในรากเดียวกันนะครับและข้อที่สองนะครับนักเรียน รากที่ n ของ a นะครับส่วนด้วยรากที่ n ของ b นะครับเช่นเดียวกันจับมาคำนวณให้อยู่ในรูปของภายใต้รากเดียวกันได้นะครับในกรณีที่ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเพราะตัวส่วน